แวบๆอยู่นี่แล้ว
นี่ไงใช่แล้วค่ะ เขาคนนี้เนี่ยก็เคยไปร่วมกิจกรรมกับเราหลายครั้งมาก
ฮะ อย่างล่าสุดไปเชียงราย
ใช่ค่ะ
ครับผม
แทบจะเซ็นสัญญาเป็นพนักงานกันแล้ว
เหรอครับ
วันนี้ก็จะมามอบความสุขกับกิจกรรม Cool Outing Special for in Australia Roadshow ของเรานะคะ
ครับผม
เรียกน้องมาคุยกันก่อน
ได้ฮะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงดีกว่านะคะอ่ะ
ถูกต้องวันนี้มาที่ตึกสาทรซิตี้นะครับผม
ขอเสียงต้อนรับนักสัตดาธรค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัโอ้โห
บ
แต่งตัวพร้อมไปเมืองนอกเลยนะคะ
ฮะ
วันนี้มีแฟนคลับมารอตั้งแต่ตี 5ค่ะนัทขา
โอ้มารอเร็วไปไหม
จริงๆ แล้วดูเขาแบบมีวาง stage เตรียมเป็น stadium ยืนรอดูคอนเสิร์ต
ฮะ
เป็นหน้าหมาให้เป็นหน้าหมา
เลยนะคะ น่ารักมาก ถามถึงนัดก่อนว่าเคยไปร่วมกิจกรรม
ครับ
outing กับเราแต่ว่าทริปนั้นเป็นแบบในประเทศ
ตอนนั้นไปเชียงราย
ใช่ได้เห็นคน 50 คนในออฟฟิศไปทำกิจกรรมร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับทุกอย่างฟรี
ทุกอย่างฟรีอันนี้ที่สำคัญที่สุด
กินอยู่สุขสบายมากครับ
ครับผม
วันนี้มีด้วยนะ
เรียกว่าดูแลอย่างดีด้วย
มี The Winner มาด้วยอยู่ไหนเอ่ยพี่ไก่การบินไทยนี่ไง
มีเนี่ยมีคนที่คือเขาแบบ
ที่ได้ไป
ได้ไป Cool Outing แล้วก็ติดใจที่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พี่ที่ครูดูแลเขาดีมากนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ตอนนี้เป็นแฟนขึ้นหนึบเหนียวแน่นมาก
จริงๆเป็นแฟนคลับนัดก่อน
ครับผม
แล้วชวนเพื่อนในออฟฟิศมาเป็นแฟนคลับเรา
แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นแฟนคลับของครู
น่ารักมากใช่แล้ว
นะครับก็อันนั้นเนี่ยไปในประเทศ
ไปในประเทศ
ค่ะ
พูดถึงที่เราเห็นหน่อยเราจะพาไปเที่ยวออสเตรเลีย
ครับไปในประเทศ
นัดเคยไปยังคะออสเตรเลีย
เคยไปแต่ยังไม่เคยไป อันนี้จะไปบริสเบนใช่ไหมครับ
โกลโคสใช่ค่ะ
นะเคยไปที่ซิดนีย์ครับ
อ๋อ
ครับผม
คือชอบมากเป็นที่ที่ชอบมากครับ
ชอบไหมคะ ออสเตรเลียมันเป็นการผสมผสานระหว่างแบบ adventure กับธรรมชาติไว้ด้วยกันอะไร
ฮะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้เนาะ มีอะไรให้แบบตื่นตาตื่นใจตลอด
มีกิจกรรมเยอะมีกิจกรรมเยอะใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ เชิญด้านหน้าเลยนะคะ
อ๋อเสาบังนะครับ
อ่ะ
ตัวเล็กนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่โดนเสาบังให้
เราก็ควรมันจะวิ่งจะหอนค่ะวันนี้นัดจะมามอบความสุขให้กับพวกเราด้วย
ครับผม
ครับผม
เตรียมเพลงมาก็เบาๆ 20-30 เพลงเท่านั้นเอง
เอาขนาดนั้น
20-30 เพลง
แต่ด้วยเวลาอันจำกัด
ก็
ครับ
เดี๋ยวเรายกเวที
ลองไปเรื่อยๆทั้งวันนะ
ให้นัดเลย
ยกเวทีเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้
นะคะพร้อมหรือยังจ้าด้านล่าง โอ้เบาไปอ่ะอยากดูหรือยัง
อายแล้วส่งเสียงได้นะครับส่งเสียงได้คนที่นั่งกินอยู่คงไม่
มันเป็นการเล่น
เพลิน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 
ลุกขึ้นมาตบตีอะไรเท่าไหร่นะครับ
นัดเคยเล่นคอนเสิร์ตใกล้กับคนดูขนาดนี้มาก่อนไหมเนี่ยแล้วมีคนดูเดินขึ้นเวทีด้วยอ่ะ
โอ้โห เดินขึ้นข้างหลังด้วย
กันเองแค่ไหนดูสิ
เนียนมาก
อย่าให้ถืออาหารเดินผ่านเราเลยนะคะอย่ากันเองขนาดนั้นนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนหนึ่งมาเดี๋ยวเราก็จะดักไว้นะ
โอเค
ครับผม
เรายกไว้ที่น้องนัดเลยแล้วกันนะคะ
ใครนั่งกินอาหารอยู่ก็เดินมาดูได้นะครับตรงนี้นะครับฟรีๆ
ครับผม อ่ะ
โอเค
ขอเสียงให้นัทศักดาทรครับ
เชิญค่ะ
ครับ เพลงแรกซิงเกิลล่าสุดของนัทนะครับนาทีเงียบงันนะครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ตึกนี้จริงๆบ้างเนี่ย ฮะแล้วที่เหลือคืออะไร
ขอฉันบอกเธอ ว่าด้วยใจที่ ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิม
ว่าไงครับ
แค่ขอครั้งสุดท้าย
น่ารักมาก
ที่จะมองตาของเธอได้มายืนใกล้ๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน
คำว่าอะไรเอ่ย
คิดถึงเธอ รู้แล้วว่าสายไป
เดินมาดูตรงนี้ได้นะครับ
รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที
เอาขอเท่านี้ดัง
ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ
ๆช่วยกันร้องหน่อยครับ
ก็ ดีใจ ด้วยคน
ขอบคุณนะครับ สวัสดีชาวตึกสาทรซิตี้ทุกคนนะครับ วันนี้เอาเพลงเพราะๆมาคลอในช่วงที่ทุกคนกำลังกินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ข้าวคลุกกะปินะครับ อะไรก็ได้นะครับ หวังว่าเพลงของนัทจะช่วยทำให้ช่วงเวลานี้เพลิดเพลินยิ่งขึ้นนะครับอ่ะ ช่วยกันร้องครับ
รู้แล้วว่าสายไป โอ้โห รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉัน อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที โอ้โห ไม่ต้องพูดอะไร โอ้โห ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงี บงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวายได้รู้ว่าเธอสบาย อยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนขอเดินไปพูดคุยบ้างดีกว่าไอ้คนนี้ยิ้มสวยเชียวชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรเอ่ย ฮะชื่อกอล์ฟเหรอครับทำงานอยู่ที่ตึกนี้หรือเปล่า อะไรนะครับ สาทรธานีหนึ่งเดินข้ามตึกมาเลยนะครับแป๊บหนึ่งขอเวลาส่วนตัวนิดนึงนะ ขอบคุณครับ ทำงานบริษัทอะไรเนี่ย นิเวียนะครับอย่าลืมร่วมกิจกรรมกับครู93ด้วยนะครับ ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง <laughs> อย่าเพิ่งถอยครับอย่าเพิ่งถอย ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๊กค่ะ
ชื่อตุ๊กเหรอครับอยู่บริษัทอะไรครับ
หลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ
หลักทรัพย์เอเชียพลัสอยู่ตึกนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วมีเพื่อนๆที่ร่วมงานมาด้วยกันหรือเปล่าครับเนี่ยคนนี้หนึ่งคน พี่กบกับพี่แหม่มนะครับเดี๋ยวอย่าลืมสมัครร่วมกิจกรรมครูด้วยนะครับสนุกมากดูแลดีฟรีทุกอย่างครับ